สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผม Tingz Gamer นะครับนี้ก็เราจะมาขอ present map ก่อนนะก่อนคือว่าวันนี้เป็น map ปิดซีรีส์เลยก็ว่าได้เพราะว่า หนึ่งจุดสิบแปด เนี่ยอัปเดตใหม่ออกมาแล้ว และเราก็ต้องไปเล่นเวอร์ชันใหม่ถูกไหม ตอนนั้นก็ต้องสร้าง map ใหม่เพราะว่าจริงๆแล้วก็ผมก็เพิ่งมาเป็น คือผมก็ลงเพิ่งมาลง YouTube ได้ไม่นาน ฉะนั้นก็คือ การที่ว่าผมจะ present map อะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะแบบว่ามันน้อยแล้วเพิ่งมาอัดเพิ่งมาเล่นในช่วง หนึ่งจุดสิบเจ็ด ด้วยคือเล่นนานแล้วแหละแต่เพิ่งมาอัดช่วงหลังๆท้ายๆมันก็เลย ไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่อาจจะทำมาน้อย แต่ก็ เวอร์ชันใหม่สัญญาว่าจะทำมาให้เยอะๆเลยก็ว่าเลย ทุย คือทำให้มันแบบทำให้แบบมาเยอะๆเลยนะครับ แบบหลาย อี พี ให้ทุกคนได้ดูกัน ยันจบซีรีส์คือยังไม่ได้ไป The End เลยนะเนี่ย โอเคปะเดี๋ยวเราไปชมสถานที่แรกกันนะครับ ที่แรกที่เราจะไปนั่นก็คือที่นี่นะครับ นี่คือบ้านหลังแรกของผมเองนะครับ เป็นบ้านหลังแรกที่ค่อนข้างที่จะนะฮะนี่มีคนมาเช่ามาคนมานอนเรียนอยู่และก็โอเค ตอนแรกตรงนี้เป็นเตียงผมนะ ถ้าดูคลิปแรกๆเนี่ยคือดอกไม้ตรงนี้ยังอยู่เลย <laughs> ดอกไม้สีฟ้ายังอยู่แบบบักเดินทางเดินมันเป็นทางเดินไปแล้วตอนนี้ คือตอนแรกตรงเนี้ยไม่มีต้นไม้นะ จริงๆต้นไม้ต้นมันจะมีแค่ต้นโอ๊กกับ ต้นเบิร์ช ตอนแรกต้นเบิร์ชเนี่ยยังอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมจะมีต้นไม้บางต้นอยู่เลยนะครับ ตรงเนี้ยมันจะกระจุกอยู่ตรงนี้ แล้วตรงเนี้ยภูเขาตรงเนี้ยมันก็สูงมากด้วย อืม หรือเปล่าวะ จริงๆก็สูงเท่าเดิมแหละ <laughs> ก็ตรงนี้เนี่ยคือบ้านที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ไปดูโฉมหน้าบ้านมันก่อน นะ นี่คือหน้าบ้านนะ หน้าบ้านก็แบบมีความทรงพลังอะไรขนาดนี้นะ present ที่ทั้งๆที่มันมืดแบบนี้แหละยังไง สวยดีนะ จะเปิด night vision ด้วย โอเคแค่นี้แหละ อ่าโอเค มันดื่มได้นี่ว่ะ โอเค ดื่มเสร็จแล้วก็จริงๆใช้คนปลาดีกว่าเนาะ อืมที่สองนาที เอาดีครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะว่า เออ บ้านของเราเนี่ย ตอนนี้คือ night vision และสว่างตามมานี้บ้านของผมนะ ตอนแรกบ้านผมหน้ามันเรียบ อืม มันเรียบแล้วตรงนี้หน้าต่างๆเนี่ยมันยุบลงไป อันนี้ผมยื่นออกมาบล็อกหนึ่ง และส่วนตรงที่มันเรียบๆเนี่ยผมก็เอา slab ไปต่อเติมแค่นั้นเองแหละครับ ก็เนียนอยู่นะ เนียนอยู่ ส่วนตรงนี้ก็ทำเป็นกระจกตอนแรกมันปิดปิดทึบเลยนะ แหลกโว้ย ปิดทึบเลยตรงนี้ นะครับ แล้วก็ข้างในก็ ในตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างอันนึง เดี๋ยวเราพาไปชมข้างในกันดีกว่าเนาะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือตู้เย็น เป็นตู้เย็นที่สามารถหยิบของได้ เห็นไหม แจ๋วปะล่ะ <laughs> ใจเอาไหมตู้เย็นที่สามารถหยิบของได้แบบหยิบได้จริงๆเหมือนในชีวิตจริงเลยจริงๆนะติง มึงเปิดแค่เนี่ยมึงวางแค่กล่องเนี่ยแล้วก็หยิบของแค่เนี่ยพอแล้วไม่ต้องดัดจริตไปเปิดแล้วก็หยิบอย่างนี้เนี่ย ไม่ต้อง <laughs> แต่เพื่อความสวยงามและเสมือนจริงก็เราควรทำแบบนี้ส่วนตรงนี้ก็คือ ตรงนี้ก็คืออันนี้ก็คือกล่องเก็บของจีปาถะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแร่จริงๆก็ทำให้มันดูดีกว่านี้แหละ นะ ส่วนอันนี้ก็คือก็คือของใน Nether อะนะ มันก็มีเยอะอยู่อันนี้ก็จะเป็นพวกตระกูลหิน หินอิฐเหล็กปูนทรายนะฮะซึ่งตอนนี้เราก็โอเคมีเพชรอยู่สามเม็ดคือก็จะดีแล้วแหละที่ว่าเราทำชุดเกราะเพชรทั้งแม่งอะ <laughs> นี่ก็คือโต๊ะ เป็นโต๊ะแล้วกันนะคือจินตนาการเป็นโต๊ะอะคือเราตอนเป็นโต๊ะโต๊ะญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วแบบบ้านก็ทรงจะญี่ปุ่นนิดนึงนะโอเคมันก็จะแบบมีความแบบบุ๋มๆลงไปก็เพิ่มมิติให้กับบ้านเราแล้วก็ใส่สีไม้ให้มันแปลกๆให้มันตัดไปตัดมานะฮะ ก็การออกแบบก็มั่วซั่วสิ้นดีนะฮะก็น้องๆอย่าว่าพี่เลยนะพี่ก็มั่วซั่วแบบนี้แหละ อืมอ่าโอเคนี่ก็คือโซนห้องนอนห้องนอนก็คือขึ้นบันไดมาก็จบแล้วก็คือเป็นห้องนอนแล้วคือบ้านผมก็แบบง่ายๆอ่ะ ไม่ต้องมีแบ่งห้องแบ่งห้องอะไรเยอะแยะคือเล็กๆก็อยู่ได้อย่างเงี้ยก็อยู่ได้แล้ว เนาะก็นี่ก็จะเป็น คือถ้ามองไปก็จะเป็นหน้ายิ้มใช่ไหมอันนี้เป็นการออกแบบมั่วๆมั่วๆจริงๆคือแบบมีอะไรก็ยัดยัดใส่ลงไปใส่ให้มันแบบมัน ดูมีมิติจนมันเกิดรูปร่างอ่ะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ตอนแรกว่าจะไม่ทำกระจกไงจะทำแบบปิดทึบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสักพักผมมองไอเดียไปการออกแบบการตกเขียนแต่งบ้านแล้วดันไปเห็นตรงช่องนี้แบบเฮ้ยทำเป็นกระจกดีไหม ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ <laughs> ตรงนี้อ่าส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันจริงๆหลังคาตรงนี้ทำให้สูงขึ้นด้วยนะ ตอนแรกมันโหมันสองบล็อกอย่างนี้เลยเพราะว่าผมทำเป็นกลมๆเป็นรูปทรงเป็นทรงกระบอกไง อืม เสร็จแล้วผมก็ทำสูงขึ้น จนมันเหลือที่ว่างตรงนี้ก็คือจะเป็นหน้าตรงหน้าต่างตรงนี้ก็ไว้ทำสวยเล่นอันนี้ก็จะแบบ คือปลอมเป็นลิ้นชัก ทำเป็นลิ้นชักอะไรอย่างงี้ไง ลิ้นชักเก็บของอันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ เก้าอี้เนาะเก้าอี้แล้วก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะแผนที่อะไรอย่างงี้โอเค แล้วสังเกตทำไมผมต้องเอาเตียงเป็นสีน้ำเงินเพราะว่าตอนนั้นผมเป็นทหารอะ เขาคนอื่นเขานอนเตียงสีขาวสีอะไรกันสีเขียวใช่ไหมผมผมฟูก ผ้าคลุมแล้วก็เตียงผ้าคลุมสีน้ำเงินอะ <laughs> เราก็เลยต้องเอาตรงนี้เป็นเตียงสีน้ำเงินไปเลยเนาะ มันก็มีความเฟี้ยวฟ้าวดีมันก็ดูเหมือนเหมือนกัน และนี่คือของสำคัญ ที่หายากก็คือจะไว้ตรงนี้ส่วนประตูก็เก็บ texture plate ไฟแช็กคือเอามาทำไม เราไม่เข้าใจตัวเองอ่ะอันนี้ก็เป็นจะเป็นโคมไฟโคมไฟก็จะทำแบบ chandelier อะไรสวยๆเล่นๆใช่ไหมแต่ว่าตอนนั้นงบมีแค่ทำแค่เนี้ย ตะเกียงตะแกรงอะไรกันไหมแค่เนี้ยส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ชั้นวางหิ้งพงหิ้งพระอะไรก็ว่ากันไปคือนี้ทำให้มันสวยๆให้มันมีของเล่นๆจริงๆก็ไม่ใช้ตรงนั้นหรอกแล้วจริงๆก็ประตูเนี้ยตอนแรกผมพยายามเป็นเป็นประตูไม้เนาะแต่ เอ็น พี ซี อะไรมันมีเยอะแล้วมันเข้าบ้านผมได้ไงผมก็เลย ทำประตูเหล็กมันซะเลยโอเคอันเนี้ยก็จะเป็น หมู่บ้าน ที่ว่าผมทำเพิ่มอีกสองหลังนะฮะก็จะมีบ้านหลังนี้ มีบ้านหลังนี้ใช่ไหมแล้วก็มีตะแกรงห้อยหัวอะไรอย่างนี้แล้วก็ มีท่าเรือ พี่มากจ๋าฉันมารอพี่นะพี่มากที่ท่าน้ำทุกคืนเลยนะ ไปกูหนีแล้วกูไม่เล่นแล้ว เดี๋ยวมันจะมีตัวอะไรมางาบกูนี่ก็คือแบบว่าหมู่บ้านนี้ก็ไม่มีอะไรอ่ะก็แค่ตกแต่ง อะไรเพิ่มเติมไปแค่นั้นเองคือแบบก็ทำแบบรั้วทำรั้วทำรั้วกันตกเอยอะไรอย่างนี้แล้วก็ทำข้างบนให้มันเป็นหลังคามีขื่อมีอะไรเพิ่มความสวยงามอ่ะเนาะ สวยหรือเปล่าก็ไม่รู้ส่วนตรงนี้เนี่ยอันนี้คืออะไร เอออันเนี้ยคืออะไร อยากรู้ไหมว่านี่คืออะไรนี่ดู ก็ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรนะแบบว่าเป็นอควาเรียมใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบชมนกชมไม้ชมปลา แบบว่าไม่ต้องไปจับสัตว์มาในซูในสวนสัตว์อะไรเลย เราอยู่อย่างเงี้ยก็ก็คือได้แล้วตรงนั้นคือเรืออับปางใช่ไหม แต่ถ้าน้องๆมาถามว่าพี่พี่เล่นมาตรงนี้อยู่แถวแถวบ้านพี่เนี่ยพี่ได้สำรวจเรืออับปางหรือยังไปมาแล้วครับ ก็ไปสำรวจเรืออับปางใช่ไหม ไปสำรวจเรืออับปางเสร็จเนี่ยฮะก็เนี่ย ก็เนี่ยมันก็ไม่มีอะไร ก็คือพี่มาโดของอะไรตรงนี้หมดแล้ว ก็มันก็มีมันก็ไม่มีอะไรอะเนาะมันก็มีเอ่อเต็มที่นะ เออแบบพวกเหล็กพวกทองพวกอะไรทั่วไปอะที่ว่า ของที่เรามีแล้วอะแต่สมบัติเนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้ ก็คือมันมาค้นอยู่ตรงนี้ มันอยู่แถวแถวประตู Nether นี่แหละเนี่ยแถวแถวประตู Nether แถวๆนี้แหละ ลงไปก็ได้ Heart of the Sea นะก็ที่อยู่ในบ้านเรานั่นแหละก็จะเป็น Spawn Monster Spawn Monster ที่ของก็ แต่ถามว่าใช้ดีไหมก็ทำสอง ทำสองชั้นน่ะก็น่าจะดีอยู่นะเพราะว่า เนี่ยก็ดีอยู่นะเพราะว่า มันก็เกิดเยอะนะเอาไปเล่นไปถ้าถ้าใครดูคลิปผมก็ทุกคนก็จะรู้แล้วว่ามันเกิดเยอะขนาดไหนมันลงมาไม่แบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยอ่ะนี่ก็จะเป็นฟาร์มของน้องวัวนะในจุดๆนี้คือฟาร์มของน้องวัวตรงนี้เนี่ย ก็มี เอ็น พี ซี แล้วก็พวกกรงพวกแกะสารพัดสัตว์เข้าไปอยู่ในนั้นด้วย ไอเราก็ไม่เข้าใจนะว่ามันเข้าไปทำอะไรกันในนั้น อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มของน้องไก่ ที่คิดถึงที่ไรก็ยังแสนเศร้า ตอนแรกไก่มีเยอะปัก name tag ทุกตัว แต่พอว่าวันนั้นผมไปพลาดไปทุบกระจกตรงนี้ออกใช่ไหมมันแหกออกมาเยอะมากแล้วก็กลายเป็นว่า เฮ้ย ผมต้องไล่ฆ่ามันอะ ตอนนี้ก็เลยเหลือสี่ตัวซึ่งออกไข่มาก็ อืมก็ไม่ได้แย่นะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นวงจรวงจรก็เป็นวงจร loop ง่ายๆแต่ที่เราเอาบล็อก target ไว้ด้วยเพราะว่าพื้นที่มันแพงด้วยแล้วก็ ขี้เกียจขุดด้วยแล้วก็อะไรต่างๆแล้วไปตกใจเสียงไอ้นี่แหละ ดูดูดูนะนี่บล็อกเอาบล็อก target มาใส่เนี่ยคือบล็อก target ก็เสกกันแหละไม่ต้องห่วงมากแล้วครับคือ craft ไม่เป็นไม่ว่านะแต่แบบ มันยังไม่ถึงเวลาเวลา craft อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนสมัยก่อนตรงเนี้ยมันเคยเป็นทางลงท่อระบายน้ำอะไรสักอย่างใช่ไหมแล้วมันจะมีเสียงซอมบี้คือข้างล่างเนี่ยเป็นถ้ำอ่ะอันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำพุบ่อน้ำพุไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้บ่อน้ำพุอยู่นี่ บ่อน้ำพุก็ไม่มีอะไรก็ตกแต่งให้มันสวยงาม ตามที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ตกแต่งประมาณนี้ เนาะ ก็ถือว่าสวยงามไหมก็พอใช้ได้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเสาสายล่อฟ้าเอาไว้กันฟ้าผ่าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วมันไฟไหม้แล้วมันมันจะไม่มีบ้านอยู่กัน เห็นไหม โอเค Nether ก็ไม่ต้องไปก็ได้โอเคเดี๋ยวดูก่อนดิสิสงสัยข้างๆนี้มากเลย เฮ้ย เฮ้ยกูออกนอก map เลยอีสัส อีเวนกูออกนอก map ไปไกลแล้วนะแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้สำรวจตรงนี้เลยนะ ไม่เคยมาเลย นี่นี่ไม่เคยมาเนี่ยแบบแบบแบบยังไม่ generate อะไรเลยอะเนี่ย ดู นี่คือ map ที่แบบความที่มันยังไม่ generate อะ คือมันก็จะประมาณนี้แหละฉะนั้นก็คือน้องๆก็คือถ้าใครโหลด map พี่ไปเล่นหรือ คือไม่ต้องหรอกไม่ต้องบอกเขาหรอกเขาคงไม่โหลด map ไปเล่นหรอกติ้ง เนี่ยพัมกง pumpkin ฟักทองฟักทองเยอะแยะเลย ตอนนั้นกูก็หาหาเฮ้ยประตู Nether คือไม่เคยมาสำรวจจริงๆเลยนะแต่เล่นมาเนี่ย ไม่เคยมาสำรวจอะไรเลยนะ ไม่เคยมาโซนนี้เลยนะเราไปแบบโซนที่แบบว่าคือไม่พยายามไม่ออกนอกลู่นอกทางอะ obsidian ไฟชาร์จเหล็ก เออก็ไม่มีอะไรนี่ว่ะ แต่มันมีทองอยู่ข้างบน เฮ้ยประตู Nether คือแบบ กูไม่น่าสร้างประตูเลย อันนี้เกาะนี้ที่เรามาใช่ไหม <coughs> ใช่เกาะนี้ที่เรามามี เอ็น พี ซี อยู่ด้วย ทุกวันนี้มันก็ยังหลงนะ โอเค เราไปตอนนั้นผมเคยข้ามมาตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็มาสำรวจหมู่บ้านหมู่บ้านที่มันเป็นหมู่บ้านแบบเนี้ย เออเฮ้ยมันก็ดีนะเว้ยหมู่บ้านเขาสวยมากแต่ว่า loot ของไปหมดแล้วนะก็ ปล่อยมันไป ไม่ไกลจากตรงนี้ก็จะมี สิ่งก่อสร้างที่เรียกว่า ป้อมโจรนะครับ ถามว่าป้อมโจรตอนนี้เหรอเป็นยังไงบ้างครับ ก็ เรามีไม้มีหินอะไรใช้แบบเหลือเฟืออ๋อนี่ไงป้อมโจร อืมอยู่ระหว่างเลวีนนี่ว่ะเอ้า เอ้ย ทำไมป้อมโจรเป็นแบบนี้วะ ป้อมโจรกูอะ เฮ้ย <laughs> มึงเลิกเล่นเนี่ยละจริง คือป้อมโจรเนี่ยผมก็จัดการไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คือตอนนี้เหลือแต่ cobblestone ที่ไม่น่าเสริมเป็นเสริมสร้างป้อมโจรไว้อยู่ก็คือเหลือไว้ เหลือไว้ให้ดูว่าเออตรงนี้เมื่อก่อนมันเคยเป็นป้อมโจรนะ เคยเป็นป้อมโจรสูงตระหง่าราศีมาก แล้วก็สวยงามเป็นที่ที่ที่ตั้งเลยแหละ แต่อยากรู้ไหม ป้อมโจรทั้งหมดมาอยู่ที่ไหน นี่ไม้นะ นี่ไม้ทั้งหมดที่ว่าป้อมโจรมัน คือมันเป็นสิ่งก่อสร้างป้อมโจร อันนี้ก็จะเป็นของที่เอาจากป้อมโจร ขวานก็คือเราครับเอง อันนี้ก็จะเป็น หินที่เอาจากป้อมโจร นะ มีธงมีธงมีอะไรพร้อมหมดครบเซตนะครับ ก็ ไปดูกันได้นะ แล้วก็ อันนี้ เกิดอะไรขึ้น พ่อกูไปไหน คือมันแหลกเกินไปหรือเปล่า เธอได้ลองทบทวนดูอีกทีว่าจากนี้ไป โอเค ก็หมู่บ้านนี้ก็เรารูทของไปแล้วไม่มีอะไรแล้ว ก็มันก็มีของดีอยู่บ้างแหละแต่ว่า มันงานน่ะ คือเจเมลอะ หลายๆเม็ดอะก็ถือว่าก็ดีอยู่นะ <laughs> เดี๋ยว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 ทุกคน เดี๋ยวนะ กูอยากรู้นี่คืออะไร อันนี้คือ พื้นของหมู่บ้านเหรอ พื้นของหมู่บ้านนะ นี่คือบ้าน ที่มีเตียง เฮ้ย เพิ่งเห็นเหมือนกัน เล่นมานานแล้วก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน นิดนึงแหละ แต่ว่านี่ก็เราก็ มาตรงนี้แล้ว โอเค โอเคนะฮะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้แมปผม หนึ่งจุดเจ็ด ของ Tingz Gamer ก็มีเท่านี้แหละครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย